เอาละเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะมาแข่งกันอย่างไร เพราะว่านี่ช่างซ่อมทั้งสิ้นเลยทีเดียวเกี่ยวกับน้ำประปาพร้อมนะ
อืมพร้อมนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ
พร้อมนะฮะ พร้อมไปที่ลีโอเบีย
สำหรับตรงนี้นะคะสนับสนุนการแข่งขันโดยลีโอเบีย
โอ้โห เอาละวันนี้อาจจะมีเวทีใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะเพื่อจะรองรับในเรื่องราวของน้ำประปานะฮะแต่นี้จะแข่งขันกันอย่างไรอ้าวผมเห็นท่อเท่ออะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อธิบาย
มันจะเกิดเหตุอะไรครับตอนนี้ อันนี้ก็คือจะมีไงจะมีน้ำรั่ว น้ำรั่วจากข้างบน
ครับ
นะฮะเราก็จะต้องมีการซ่อมเขา
ซ่อมอุดไว้
อ่า เดี๋ยวทั้งหมดมาปุ๊บมันจะมีน้ำออกมาแปลว่าก็ต้องจัดการซ่อม มันจะมาพร้อมกันเลยคือแตกพร้อมกันเลยใช่ไหม
ครับ
ก็จะมีการซ่อมหนึ่ง ซ่อมสอง ซ่อมสาม ซ่อมสี่แต่ไอ้ซ่อมแต่ละซ่อมเนี่ยมันมีเวลากำหนดเพราะระหว่างที่ซ่อมเนี่ยไอ้เนี่ยน้ำมันก็จะไหลอยู่ด้วยเจ้าลูกบอลเนี่ยก็จะลอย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 ขึ้นปลายแหลมสีแดงๆเนี่ยก็จะเกิดขึ้นดังนั้นนี้จะมีอะไรฮะ
ลูกโป่ง
มันจะแตกโป้งตอนแข่งนี่แข่งกี่คนครับ
คนเดียวครับ
คนเดียวนะฮะแข่งคนเดียวอีกคนทำอะไรฮะ
ตัวประกัน
เป็นตัวประกันนั่งไหนครับ
อ้าว
โน่นนะฮะเก้าอี้ครับ
โอ้ซ่อม
นั่งตัวประกันทางด้านนี้
ซ่อมหนึ่งซ่อมสองซ่อมสามซ่อมสี่อันนี้รักต้องซ่อม รักต้องซ่อม
เพราะถ้าเกิดพลาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยจะโดนเลยนะฮะตัวประกันนี่จะโดนน้ำข้างบนเลยแต่ถ้าเกิดว่าซ่อมได้เสร็จ
เออก็อยากจะพูดพอดีโอ้โหเอาไปกินซะแล้ว
ปิดน้ำได้เสร็จปั๊บตัวประกันก็รอด
ครับ
นะฮะเอาละทางด้านนี้จะจัดการซ่อมก่อน
เพื่อนคุณต้องช่วยทันนะช่วยไม่ทันแล้วคุณสงกรานต์ก่อนใครเลย จำไว้
นัดแล้ว
เอ้ย
คุณเท่งอย่าทำอะไรแล้ว
เฮ้ย นี่นี่
อย่าง
รับแอคต่อยเอ้ยเอ้ยเออ
นี่ดูนี่พี่นี่เฮ้ย
เอาละตกลงพร้อมนะฮะเดี๋ยวผมจะหลบก่อนนะครับพร้อมนะฮะพร้อมทุกอย่างพร้อมมาแล้วครับมาแล้วนะครับพร้อมไปเลยเอาละครับไปแล้วครับซ่อมแล้วนะครับแล้ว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 เอาละนะฮะ เร็วครับเร็วครับเร็ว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  เร็ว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 เริ่มนะครับไปจุดสองแล้วนะครับไปจุดสองแล้ว เอาละครับน้ำตรงด้านนี้เริ่มมาแล้วนะครับอย่าลืมจุดนี้น้ำไหลแล้วนะครับ เอาละครับจุดสองนะครับเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า น้ำตรงด้านนี้มาแล้วนะครับตอนนี้เอาละครับตัดทิ้งแล้วนะครับหมดรอยรั่วแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้วครับแล้วก็ปิดนะครับตอนนี้ปิดแล้วนะครับจุดสามนะครับแล้วครับจุดสามนะครับ แล้วแล้วครับแล้วแล้วครับ มาแล้วแล้วครับแล้วครับ หมดแล้วครับหมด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  โอ้โห น้ำรั่วแล้วครับน้ำรั่วใหญ่แล้วครับตอนนี้แล้ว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  เอาละครับ ไปจุดสี่ครับสุดท้ายจุดสี่สุดท้าย มาแล้วแล้วเข้าแล้วครับ โอ้โหไหลแล้วครับไหลแล้วครับ แม่ลูกโป่งแล้ว จัดใจอยู่นะครับมาตัดแล้วครับ รั่วแล้วครับรั่วแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับอดนะครับตอนนี้ อดนะครับนะครับเอาแล้วครับแล้วเข้าแล้วครับลูกโป่งมาแล้ว เก่งแล้วนะครับโอ้โห ไม่เคยมาซ่อมประปาแล้วก็ต้องแบบมาใช้ความเร็วขนาดนี้อีกแม่ใกล้นิดเดียวได้มันก็จะถึงอยู่แล้วโอ้โหเสียวไส้มากเลยทีเดียวระหว่างที่เพื่อนๆเขาซ่อมอยู่รู้สึกไงบ้างฮะ
เสียวครับ
เสียวไส้นะมั่นใจไหมมั่นใจไหม
มั่นใจไหมครับ
แต่มั่นใจเหมือนกันถือว่าทำสำเร็จนะครับ
ครับ
ทีนี้จะแข่งขันอย่างไรเอาละเขามีโอกาสสองเที่ยวสองเที่ยวนะฮะก็แข่งอย่างนี้เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
ซ่อมหนึ่งซ่อมสองซ่อมสามซ่อมสี่เดี๋ยวจะมีน้ำประปาร่วมเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็จะมีตัวประกันเหมือนกันนั่งอย่างนี้เหมือนกัน
ครับผม
นะฮะของเราทำคนเดียวให้เขากี่คน
สองคนครับ
สองคนช่วยกันนะ นี่คือครั้งที่หนึ่งถ้าทำได้จบถ้าเกิดทำไม่ได้ครั้งที่สองนะฮะสองคนไหม
สองคนเหมือนกัน
สองคนเหมือนกันนะฮะมีต่อเพิ่มไหมฮะ
รถต้นต่อต้นไหน
ต้นไหนอันแรก
อันแรกอันแรกเลยครับ
ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ
อ๋อช่วยอันแรกไม่ต้องเลย อันแรกสุดไม่ต้องสองคนเหมือนกันก็เหลือสามท่อเท่านั้นเองนะแล้วมาปิดตรงนี้ให้ทันเข้าใจนะฮะเอาละครับได้หรือไม่ได้ เอาละระวังหลังครับ
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ไม่ได้ เอาละ มีสามคนตัวประกันหนึ่งคนแล้วแต่เขาจะเลือกเองสองคนมาช่วยกันคุณเจี๊ยบก่อนเลยครับใช่
ผมว่าผู้ชำนาญถึงจะทำได้แต่ว่าเขาสามคนในฐานะที่เป็นคนรู้จักที่ผมสนิทสนมด้วย
โอ้โห เอาละได้เปรียบนี่ได้เปรียบ
ไม่มีทางฮะไม่ได้หรอกครับ
ถึงขั้นไม่มีทางเลยใช่ไหม
ยากมาก ไม่มีทางฮะ
ไม่มีทางเลย
ครับผม
มาบอลลูนครับได้ไม่ได้ครับ
ค่ะคิดว่า
ว่า
พี่เขาน่าจะทำได้ค่ะ
ได้ไหมเขาตอบว่า
น่าจะได้
ได้เหรอโอ้โหตอบว่าได้ครับ
ได้ค่ะตอบว่าได้ดีกว่า พี่ต้องทำให้ได้นะ
ขา โอ้เขาอยากได้มาก อ้าวอ้นบ้าง
น่าจะทำได้ครับ
ได้นะครับเอาละได้สองไม่ได้หนึ่งนะฮะ เอาละมาดูครั้งแรกครับใครจะเป็นตัวประกันใครจะเล่น
เดี๋ยวลงเป็นตัวประกัน
ครับผม
ตัวประกัน
ไอ้เท่ง
ทุกอย่างพร้อม
ผมกับคุณหม่ำ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ถ้าสมมติว่าคุณหม่ำคุณเท่งช่วยผมไม่ได้น้ำนี้ก็จะเทใส่ผม
คุณก็จะมีแต่ความสดชื่น
ชื่อแต่ทีนี้ผมว่ามันจะไม่มาแต่น้ำผมว่ากลัวกระถังมันจะร่วงร่วงมาด้วย
ก็จะมีกรงมีกบข้างในเดียวฮะ
เอ๊ะคุณก็อย่าพูดอย่างนั้นคุณฟันเหยิน
เออไม่มีครับอ่าตกลงใครจะเป็นคนที่จะมัดเขานะครับ อ่าครับ
นี่นะออกออกทีวีเลยพี่ว่าแล้วโหน่ง
ทำไม
อย่าเรียกพี่เหยินเลย พี่
ผมชินปากอะ
ทำใจไม่ได้ ถามจริงเหยินจริงไหมเนี่ย
ยื่นก็ได้อ่ะแล้วยื่น นี่ผมแนะนำพี่นะ ไม่ชอบฟันเหยินใช่ไหมพรุ่งนี้ไปถอนแต่สองซี่นี้ออกเลยนะ ผมจะได้มีอะไรอำพี่อีก ไม่ใช่ไปทำล่ะ รัดไม่ได้รัดไม่ได้เนี่ยคาดไม่ถึง
เอาถือไว้
เคี้ยวอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้เคี้ยวอ้าวอยู่แล้ว โอเค
มา
เฮ้ย ไอ้นี่ต่อยจะตายเลยตายนานด้วยเน่าด้วย
เอาละมาพร้อมมาแล้วครับเรียบร้อยนะครับพร้อมไปเลยเร็วนะครับหมุนให้ได้ครับนะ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 ครับอย่าเร็วคุณโหน่งนะครับ รออยู่นะครับโอ้โหใช้ได้ดีมากครับดีมากครับ เอาละหมุนได้เรียบร้อยแล้ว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  เอาละครับจุดที่สองครับจุดที่สอง เอาละครับหมุนแล้วนะครับหมุนแล้วนะครับ เอาละครับ แม่โอกาสได้แล้วครับมาแล้ว ตัดแล้วครับตัดแล้วครับตัดแล้วครับ เอาละครับโอนแล้วครับโอนแล้วครับ โอนแล้วโอนแล้วครับใส่แล้วครับตอนนี้ เอาละครับไม่ได้ครับ เอาละครับใส่ครับใส่เลยเอา ไม่ได้ครับไม่ได้รั่ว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  เร็ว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  เร็ว เร็วเร็วเร็วน้ำมานี่แล้วแล้วลูกโป่งจะเปียกแล้วเร็ว ไปแล้ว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 เข้า เร็วลูกโป่งจะแตกแล้วเร็วเร็วลูกโป่งมาแล้วเร็ว เร็ว เร็วเร็วเร็วน้ำมานี่แล้วแล้วลูกโป่งจะเปียกแล้วเร็ว ไปแล้ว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 เข้า เร็วลูกโป่งจะแตกแล้วเร็วเร็วลูกโป่งมาแล้วเร็ว เร็ว เร็ว
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้วเปียกแล้ว
โอ้โหเริ่มต้นจุดแรกนี่ดีมากเลยอ่ะมันเร็วมากเลยแต่จุดสองแล้วมันมันไปเสียบยังครับมันยังมีไหลต่อเลยแม่เป็นว่าครั้งแรกนะฮะไม่ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวดิน้ำเหลือ
เฮ้ยเล่นมาบ้าเดี๋ยวก็ถังแตกหรอก หัวกันนี่โอ้ยเห็นก็เบื่อแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้
เอ๊ะเป็นแผนเท่มันจะเป็น
ผมมั่นใจ
นั่งสองคนเลย
ผมทำได้
นั่งสองคนเลย
โอ้ยจะมานั่งสองคนให้เป็นภาระทำไมเนี่ยให้มัน เออมันจะไปช่วยกัน
สองคนเลย
พร้อมนะครับ สามอันนั้นเองพร้อมเอานะฮะจะปล่อยน้ำมาแล้วนะครับโอ้โหมาเรียบร้อยนะครับพร้อมนะครับเริ่มไปแล้วครับเร็วเอาละครับตัดแล้วครับตัดแล้วครับ ตัดแล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับตัดแล้วครับแม่เอาละครับตัดแล้วครับ ปั๊บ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 เอาละครับน้ำแล้วครับ เอาละใส่แล้วครับตอนนี้ ใส่แล้วนะครับตอนนี้ปิดแล้วครับตอนนี้ ปิดแล้วนะครับ มันรั่วมันรั่วที่อะไรมันโผล่มาจากไหนกันเนี่ยนะแม่ดูนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดินเดิน เดิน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  เดินเดินหลุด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  มาแล้วครับ เอาใหม่ครับใหม่ครับแล้ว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 หลุดแล้วครับตอนนี้ ก็ใส่เลยใส่เลยเอาแล้วครับถึงแล้วครับถึงแล้วอีกสองอันเท่านั้นเองหมดแล้วครับหมดหมดหมดไม่ได้เร็ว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  มาเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้มาเรื่อยๆแล้ว แล้วลูกโป่งจะแตกแล้วระวังหมุนไปเรื่อยๆครับเร็วๆเข้าเร็วๆเข้าอีกนิดเดียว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 ไปแล้วระวังระวังเร็วเร็วเร็ว เขายังมีความตั้งใจอยู่เขายังมีความพยายามอยู่เขาทำทุกวิธีทาง
ใจเย็นใจเย็น
เขาไม่สนใจเราไปเรื่อย เราไม่ห่วง
ถามตรงแคนมันหาตรงไหนวะ
ความไว้ใจเพื่อนดูจะไปนั่งสองคน โอ้
ขนาดว่ามันไม่มีแล้วน้อย
ไหนเมื่อกี้ไหนเมื่อกี้บอกพี่มั่นใจไง
ก็เนี่ยเสร็จไง
เสร็จไหนอ่ะ
อ้าว
เอาซะเปียกเลยสองคนเนี่ย แล้วนี่เขาโดนน้ำได้ที่ไหนพรุ่งนี้ต้องฉีดยาอีกแล้ว ลองสั่นดูเดี๋ยวช็อกเลยน่ะหมอหมอบอกห้ามโดนน้ำเดือนหนึ่งเนี่ย
โอ้โห แล้วไม่ได้สงสารเพื่อนเลยนะทำไปด้วยความสุขไปเรื่อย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 ดีเลยนะเอาเป็นว่าทำไม่ได้นะครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยครับอ่ะยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณนะฮะ
ขอบคุณคุณลักษณ์ขอบคุณคุณสุพัฒน์และขอบคุณการประปานครหลวงค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ